สวัสดีครับ วันนี้ครัวหนูกะต๋องจะขอนำเสนอ 4 องค์ประกอบที่ทำให้แป้งฟูนุ่มจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ 1. สัดส่วนผสมแป้งหมักที่พอดี 2. อุณหภูมิที่เหมาะสม 3. เวลาที่พอดี 4. สัดส่วนแป้งผสมหยอดที่พอดี สัดส่วนผสมแป้งหมักที่พอดีนั้นจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับครัวหนูกะต๋องแล้วนะครับเราจะใช้สัดส่วนผสม 2 ต่อ 1 หมายความว่าสัดส่วนแป้งหมัก 2 ส่วน สัดส่วนแป้งผสม 1 ส่วน เพื่อให้ได้ความนุ่มความฟูที่พอดีนะครับ แต่อย่างไรก็ดีในสัดส่วนเหล่านี้แต่ละสูตรอาจจะไม่เหมือนกัน เนื่องจากว่าอายุของหัวเชื้อนั้นแตกต่างกัน และสูตรการหมักหัวเชื้อของแต่ละเจ้านั้นก็มีความแตกต่างกันด้วย ซึ่งเราใช้สูตรนี้เพราะเหมาะกับสภาพแวดล้อมของบ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหากท่านใดที่มีความสนใจขนมถังทอง จะต้องหมั่นสังเกตและดูสภาพของแป้งและสัดส่วนของขนมถังทองของเราให้พอดีนะครับ ต่อไปในการหมักแป้งนั้น เราจะต้องหมักแป้งด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสม มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ในหน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนนั้นอากาศจะอยู่ที่ประมาณ 35-37 องศาเซลเซียส ซึ่งช่วงนี้จะมีปัญหากับแป้งขนมถังทองอย่างมาก ส่วนใหญ่ปัญหาขนมถังทองช่วงนี้ก็จะทำให้แป้งนั้นมีรสเปรี้ยว ในเมื่อเรานั้นไม่สามารถควบคุมแสงแดดได้ เราจะต้องหาวิธีในการควบคุมอุณหภูมิของถังหมักแป้งขนมให้ได้ โดยในหน้าร้อนนั้นเราจะต้องทำการหมักแป้งในร่ม หรือหากร้อนจัดๆเราควรจะหาอุปกรณ์ช่วยลดอุณหภูมิ อย่างเช่น การใช้น้ำแข็ง การใช้น้ำเย็น การใช้ผ้าชุบน้ำเย็น การหมักแป้งในห้องแอร์ก็จะสามารถช่วยให้แป้งหมักในช่วงหน้าร้อนนั้น ไม่เกิดปัญหาแป้งเปรี้ยวได้นะครับ ต่อไปในหน้าฝนนะครับ ในหน้าฝนอากาศก็จะมีความชื้นสัมผัสที่ค่อนข้างจะมาก อากาศจะชื้นแฉะ ซึ่งช่วงเวลาที่อากาศชื้นแฉะนั้น จะทำให้จุลินทรีย์เจริญเติบโตได้ดี ในหน้าฝนเราสามารถหมักแป้งได้ โดยนำแป้งไว้ในร่ม ไม่ต้องเอาตากแดดหรือไม่ต้องให้โดนน้ำฝน แป้งก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีในช่วงหน้าฝนนี้นะครับ แต่ถ้าหากช่วงหน้าฝนมาพร้อมกับลมหนาว เราก็ควรที่จะนำแป้งนั้นไปตากแดดนะครับ ต่อไปครับในหน้าหนาว ในหน้าหนาวนั้น หากอุณหภูมิลดลงตั้งแต่ 20 องศาลงไป เราจะต้องหาวิธีในการให้ความอบอุ่นแป้งสำหรับครัวหนูกะต๋องนั้น เราจะใช้ 3 วิธีในการหมักแป้งช่วงหน้าหนาวก็คือ 1. เราจะเพิ่มเวลาในการหมักแป้งให้เพิ่มมากขึ้น 2-3 ชั่วโมง 2. เราจะใส่สัดส่วนของแป้งหัวเชื้อให้มากยิ่งขึ้นในช่วงหน้าหนาว 3. เราจะใช้แสงไฟจากไฟแสงสว่าง สปอตไลท์ช่วยส่องให้แป้งแทนดวงอาทิตย์ ซึ่งวิธีเหล่านี้เรานั้นได้ทำมาจากประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาแล้วเจอปัญหา และทำการแก้ไขจนประสบความสำเร็จ สามารถทำขนมถังทองออกมาให้แป้งฟูนุ่มได้ทุกฤดูกาล ต่อไปนะครับ นอกจากอุณหภูมิที่เหมาะสมแล้ว เราจะต้องหมักในเวลาที่เหมาะสม หมายความว่าในช่วงหน้าร้อน อากาศร้อนจัด เราก็ควรจะลดเวลาในการหมักลง หรือใช้เวลาเท่าเดิม แต่ลดอุณหภูมิลง ในช่วงหน้าฝนถ้าหากอากาศเย็น เราก็ควรจะเพิ่มเวลาให้มากขึ้น ในองค์ประกอบ 3 อย่างที่กล่าวมานั้น จะสามารถทำให้แป้งฟูนุ่มได้ โดยที่เรานั้นจะต้องฝึกฝนและทำการทดลองทำการทดสอบให้เหมาะสมกับสภาพอากาศของบ้านเรานะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่สนใจอยากฝึกทำอย่าเพิ่งท้อแท้ เพราะขนมถังทองแบบแป้งหมักนั้นไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด แต่เราจะต้องเข้าใจและหมั่นฝึกฝนต่อไปนะครับ เมื่อเราได้แป้งหมักที่มีความสมบูรณ์แล้วนั้น สิ่งที่สำคัญสิ่งสุดท้ายก็คือสัดส่วนผสมแป้งเพื่อหยอดรับประทานนะครับ ในสัดส่วนผสมแป้งเพื่อหยอดรับประทานนั้น ก็ขึ้นอยู่กับสูตรของแต่ละเจ้า ซึ่งครัวหนูกะต๋องนั้นก็ได้ใช้สูตรถ้วยตวง ลูกค้าหลายๆคนที่สั่งแป้งไปจากเรา ก็สามารถทำตามคลิปที่เราทำสอนและสูตรที่เราให้ไปได้ เราจะใช้สัดส่วนก็คือ 1 ถ้วยตวง น้ำเชื่อม 75 ml ผงฟูโซดา 1 ช้อนเศษ1/4 ซึ่งสูตรนี้หากใครจะทำขายก็สามารถคูณสูตร หรือจะหากระบวย หรืออุปกรณ์ตักที่ตักแล้วพอดีสำหรับการขายได้เร็วยิ่งขึ้น ก็จะเป็นการดีนะครับ หากใครสงสัยหรือติดขัดตรงส่วนไหน ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Facebook ครัวหนูกะต๋อง ซึ่งเรานั้นยินดีจะตอบคำถามทุกท่านที่ประสบปัญหาการทำขนมถังทอง จากแป้งหมัก ทั้งที่สั่งไปจากเราและทั้งที่ฝึกทำเองก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ เรายินดีให้คำตอบทุกท่านครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ